สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน มาพบกับป้าตุ้มเช่นเคยจ้ะขนมเส้น Channel วันนี้จะป้าตุ้มจะพาเพื่อนๆมาทำแกงส้มปลากระพงใส่ยอดมะพร้าวจ้ะ มาดูกันเลยจ้า ก่อนอื่นก็มาละลายน้ำแกงก่อนจ้า ละลายเสร็จเรียบร้อย ปรุงด้วยน้ำมะขามเปียกจ้ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป พอก่อน เกลือจ้ะ รส เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนจ้ะ อันนี้ป้าตุ้มปรุงเสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ รสชาติได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวป้าตุ้มใส่ยอดมะพร้าวลงไปก่อน ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ปลาลงไปเลย ปรุงรสตามใจชอบนะจ๊ะเพื่อนๆ ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า อร่อย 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 กลับลำก่อน เสร็จเรียบร้อยกับแกล้มก็มีปลาทอดจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ก่อนแค่นี้เด้อ ก็ป้าตุ้มก็ฝากเพื่อนๆเข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าตุ้มด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ ปรุงรสตามใจชอบนะจ๊ะเพื่อนๆ ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า อร่อย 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 กลับลำก่อน